เงินเดือน ห้าพัน หกพัน เนี่ย นะครับเมื่อปีที่แล้วปีก่อน ก็ยังพออยู่ได้นะครับพออยู่ได้เฉยๆนะฮะ แต่พอมาปีนี้ต้นปีมา ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปมาก ค่าครองชีพนี่สูงขึ้นมากค่า อาหารการกินนะครับเอ่อ อย่างที่เรารู้กันน้ำมันพืชแพงแล้วยังหาซื้อไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ทำให้ บุคลากรของเราเนี่ย ที่มีเงินเดือนน้อย ห้าหกพันเนี่ยนะครับอยู่กันไม่ได้ เรามองย้อนหลังกลับไปว่าในปี สมัยรัฐบาลไทยรักไทย บ้านเมืองเศรษฐกิจดีเพราะว่ารากหญ้ามีเงินนะครับเงินมันเกิดการสะพัดไหลหมุนเวียนกันมาก นะครับก็ มาชั่งใจกันคิดกันกรรมการก็ถกเถียงกันว่าเออเราจะขึ้น เท่าไหร่ดีเพราะว่าเงินเดือน ห้าหกพัน ถ้าขึ้นไปถึง เก้าพัน วันละ 300 บาทเดือนหนึ่งก็ต้อง เก้าพัน เพราะเราที่เราจ่ายเป็นอัตราเงินเดือน
นี่ก็คือเหตุผลนะคะที่นายประสมประคุณสุขใจประธานกรรมการบริษัทศึกษาภัณฑ์ขอนแก่นซึ่งมีบริษัทในเครือทั้งหมด แปด แห่งตัดสินใจที่จะเป็นบริษัทนำร่องปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทต่อวันและปรับขึ้นเงินเดือนระดับปริญญาตรีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนโดยเริ่มปรับตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากรับทราบผลการเลือกตั้งและก็เห็นว่านโยบายของว่าเอ่อเห็นว่านะคะนโยบายของว่าที่รัฐบาลชุดใหม่นอกจากเป็นนโยบายที่สามารถทำได้จริงแล้วก็ยังมีส่วนเสริมสร้างเศรษฐกิจให้ขยายตัวได้มากขึ้นทั้งนี้งบประมาณที่นำมาขึ้นเงินเดือนและค่าแรงพนักงานทั้ง แปด บริษัทคิดเป็นมูลค่าประมาณ สิบสอง ล้านบาทต่อปีซึ่งขณะนี้นะคะบริษัทก็มีกำไรสุทธิประมาณ สี่สิบ ล้านบาทต่อปีจึงเห็นว่าเป็นเรื่องที่สามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องปรับขึ้นราคาสินค้าซึ่งผลตอบรับที่ได้ทันทีนะคะนั่นก็คือพนักงานมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้นและคาดว่าจากการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้จะทำให้อีก สอง ปีบริษัทจะมียอดขายถึง หนึ่งพัน ล้านบาทจากปีนี้ค่ะที่ยอดขายอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านบาทจึงขอให้ผู้ประกอบการต่างๆเสียสละกำไรของตัวเองเพื่อให้ลูกน้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งปัจจุบันเงินเดือนของพนักงานปรับขึ้นทุกคนโดยเฉลี่ยนะคะไม่ต่ำกว่าคนละ สองพัน บาทค่ะ
จะเกิดการเคลื่อนไหวของเงินอย่างมาก นะครับพอหลังจากนั้นไปหกเดือนแปดเดือนปีหนึ่งจะเห็นเป็นรูปธรรมเลยว่ารายได้จะดีขึ้นอย่างมาก แล้วรายได้ดีเนี่ย ผู้ใช้แรงงานมีเงินนะครับแล้วถ้าทุกคนเนี่ยหันมาเสียสละเหมือนผม นะครับซึ่งไม่ใช่เอาเอาเอาต้นทุนมาจ่ายนะครับเป็นการเอากำไรมาจ่าย ถ้าทุกคนคิดอย่างผมเนี่ยผมเชื่อว่า มันจะเร็วมากเศรษฐกิจจะเกิด การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว